สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเช่าบูชาพระแท้ สามารถแอดไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลังยัน4นะครับปี 2515 นะครับบล็อกวงเดือนนะครับผมอันนี้ก็จะออกที่วัดโคนอนนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ในปี 2514 กับ 2515 นะครับก็จะมีทั้งออกที่วัดหนังและก็วัดโคนอนนะครับ พิธีการปลุกเสกเนี่ยก็จะมีทั้งเกจิที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับผมเนื่องจากเป็นหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบรมครูบรมเกจิ ของหลายๆท่านนะครับผมก็จะมีหลวงปู่โต๊ะมาร่วมปลุกเสกหลวงพ่อทองอยู่หลวงพ่อมิ่งนะครับหลวงพ่อเทียม หลวงพ่อถิ่นนะครับผมแล้วก็เกจิอาจารย์อีกหลายๆท่านเลยหลวงพ่อสุดก็มานะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผมทีนี้เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับด้านหลังก็จะระบุว่าออกวัดโคนอน แล้วก็จะมีที่เป็นยัน4แล้วก็ยัน5นะครับผมยัน4ก็คือเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับขมวดยันเขาจะเป็น4ถ้าเป็นยัน5ก็จะเพิ่มขมวดยันตรงนี้ด้านบนมานะครับก็จะม้วนมาตรงนี้แล้วก็เป็นขมวดยันตรงนี้อีกหนึ่งขมวดนะครับเป็นหลังยัน5อันนี้จะเป็นหลังยัน4นะครับพ.ศ.ที่ออกก็คือปี 2515เห็นไหมครับอนุสรณ์ นี่พันธสีมา วัดโคนอนนะครับผม2 เมษายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับผมส่วนปี 2514 ผมก็มีอยู่นะครับนี่ อันนี้จะเป็นปี 2514 นะครับไอ้ก็จะออกวัดโคนอนเหมือนกัน ส่วนเกจิที่มาปลุกเสกเนี่ยปี 2514 กับ 2515 เนี่ยก็จะมีปู่โต๊ะเป็นประธานเหมือนเดิมครับแล้วก็เกจิท่านอื่นๆหลวงพ่อสุดหลวงพ่อทินหลวงพ่อแพรเนี่ยมาหมดหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ อันนี้ถ้าเป็นปี 14 เนี่ยก็จะเป็นอนุสรณ์ยกช่อฟ้าโบสถ์ครับผมวัดโคนอน 24 มีนาคม 2514 อันนี้ด้านหลังก็จะมีทั้งยัน 4 แล้วก็ยัน 5 เหมือนกันนะครับในปี 14 14 15 เนี่ยมีทั้งยัน 4 ยัน 5 เหมือนกันนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นปี 14 นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเหรียญ ในปี 15 ที่เป็นบล็อกวงเดือนบล็อกวงเดือนเนี่ยเราหยิบเหรียญขึ้นมาเราก็จะเห็นแล้วครับเห็นไหมครับริ้ววงเดือน นี่ วนรอบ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  ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับด้านหลังก็จะเห็นเป็นวงเดือนชัดเจนนะครับ นี่ วนเป็นก้นหอยเลยครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับถ้าเป็นรุ่น1รุ่น2เนี่ยก็คือเราทราบกันอยู่แล้วว่าหลักแสนหลักล้านหลักหลายหลายล้านนะครับผม เหมือนเดิมนะครับจดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมใบหน้าของเหรียญรุ่นนี้ครับจะมีทั้งที่เป็นหน้าเณรแล้วก็หน้าหนุ่มหน้าแก่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ใบหน้าอาจจะแตกต่างกันนะครับผม เม็ดตากลมคมชัดนะครับเบ้าตาลึกๆล่องแก้ม ใบหูนะครับสังเกตใบหูทางด้านขวามือของเรานะครับเห็นไหมครับจะมีเป็นเหมือนเส้นแตกเป็นแฉกก้ามปูออกไปเหนือใบหูเห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาดูที่ลำตัวของท่านนะครับเส้นคอคมชัด2เส้นนะครับตั้งเป็นสัน แล้วก็ริ้ววงเดือนเนี่ย จะแทรกอยู่ ในช่องว่าง ของลำตัวริ้วจีวรเห็นไหมครับซอกแขน ลำคอกระดูกไหปลาร้า วงเดือนเนี่ยจะแทรกอยู่ทั้งหมดเลยครับ นี่ตรงตักก็มีครับ ตรงอาสนะที่ท่านนั่งก็มีเห็นไหมครับ หรือบนสังกติเห็นไหมครับ จะวนวนวนเป็นก้นหอยหลายๆเส้นเลยครับ ตัวองค์ของหลวงปู่มีมิติคมชัดนะครับ เห็นไหมครับแทรกอยู่ในอาสนะก็มีที่เป็นริ้ววงเดือนนะครับซอกแขนริ้วจีวรมีแทรกอยู่หมดเลยครับ ทีนี้เรามาดูด้านบน นี่ริ้ววงเดือน ข้างใบหู ตรงลายกระหนกเหนืออักขระด้านบนก็จะมีนะครับผม ลายกระหนกคมชัดนะครับ ตัวเส้นลายกระหนกเส้นขอบเหรียญจะตั้งเป็นสันมน นะครับ วันที่6เดือน11นะครับผม ปี มะโรง จัตวาศกนะครับเห็นริ้ววงเดือนไหมครับจะแทรกอยู่ นี่ วนรอบรอบรอบเลยครับ นี่จะเป็นรายละเอียดของเหรียญด้านหน้านะครับผมลายกระหนกคมชัดนะครับ เส้นสายดูริ้วการแกะบล็อกในยุคปี 2515 นะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเห็นริ้ววงเดือนชัดเจนนะครับแล้วก็ด้านหลังรุ่น จะเป็นยัน4นะครับยัน5ก็มีนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปขั้นต้น เริ่มดูที่หูเหรียญนะครับผมหูเหรียญก็ จะเจาะปิ้นหน้าปิ้นบนปิ้นล่างหรือปิ้นซ้ายปิ้นขวานะครับผม แล้วก็บริเวณหูเหรียญเนี่ยจะมีคล้ายรอยแต่งตะไบนะครับ เป็นขีดขีด เห็นไหมครับ ขีดของขวางอยู่ นี่ครับ เป็นเส้นขีดเส้นขีดนะครับผมตรงขอบเหรียญก็มีนะครับเป็น คล้ายรอยแทงตะไบนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีริ้ววงเดือนอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับ อักขระยันคมชัดนะครับผมนี่จะเป็นยันสี่ ตัวขมวดยันตั้งเป็นสัน คมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอ ริ้ววงเดือนก็จะเห็นทั่วทั้งพื้นเหรียญเลยครับ มีอักษรด้านหลังระบุอนุสรณ์ พันธสีมาวัดโคนอนนะครับ ปี 1415เนี่ยก็จะออกทั้งวัดหนังแล้วก็วัดโคนอนนะครับ วัดโคนอนเนี่ยก็คือเป็นวัดที่หลวงปู่เอี่ยมท่านเคยมาจำพรรษานะครับผม 2 เมษายน พ.ศ. 2515 นะครับ สังเกตริ้ววงเดือนด้านบนนี้นะครับ เห็นไหมครับที่เป็นเส้นคู่โค้งกันเนี่ย มันจะทะลุมาในลายกระหนกเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นเส้นคู่วงเดือนคู่ตรงนี้ไหมครับ ที่อยู่ตรงด้านบนนะครับ มันจะโค้งแล้วก็ทะลุเข้ามา ในลายกระหนก เห็นไหมครับ จนเข้ามาจนถึงจนสุดด้านในนะครับ ชนด้านในนี่เลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับ นี่ ริ้ววงเดือนมันจะแทรกอยู่ด้านใน เป็นเส้นคู่เข้ามานะครับผม นี่ครับ ส่วนเบสิกอื่นๆเพิ่มเติมก็ พื้นเหรียญแน่นตึงนะครับผม มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัด อันนี้รอยแทงตะไบที่ให้ดูไปแล้วนะครับผม ตัวอักษรคมชัดนะครับ ตัวยัน คมชัดนะครับผม นูนเด่นยกจากพื้นเหรียญขึ้นมานะครับ ทีมาดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดก็จะตัดตามยุคครับผมนะครับ เป็นเส้นขีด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  เส้นขีดเนี่ยเขาก็จะมี ชิดบ้างห่างบ้างนะครับ เป็นเส้นหนาเส้นบาง นูนต่ำนูนสูงสลับกันไป ตัดแล้วก็ฉีกออกนะครับผม ขอบตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับ ตัดแล้วก็ฉีกออกยุ่ยๆนะครับ นี่มีขีดขีดเป็นบ้างๆแบบนี้นะครับ ตัวฟันตัด อันนี้ก็จะเป็นพิธีใหญ่ครับ ทั้งปี 14 แล้วก็ปี 15 นะครับผม สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม ปี 2514 นะครับปี 2515 นะครับผม หลังยัน4นะครับบล็อกวงเดือนนะครับ อันนี้จะออกวัดโคนอนนะครับผม วงเดือนคมชัดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นมาเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ